จักรวาลนิทานชีวิต ตอนนี้คุณกำลังฟัง nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่นิทานเรื่องที่คุ้นเคย แล้วค้นพบว่ามันสะท้อนชีวิตได้มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ มาร่วมฟังเรื่องของวันนี้กันครับ
ครับเวลาเราก้าวเข้าสู่วัยทำงานเนี่ย โดยเฉพาะช่วงอายุ 30 นะครับ หลายคนน่าจะเคยรู้สึก หวงหวงในใจเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นกันเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายชีวิตก็ดี การงานความสัมพันธ์ หรือแค่แบบคำถามง่าย ๆ ว่า เอ๊ะ ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันโอเคจริงหรือเปล่า ซึ่งความรู้สึกแบบนี้นี่มันก็สะท้อนอยู่ในหลาย ๆ ที่เลยนะฮะ ตั้งแต่ใน Reddit ห้อง Adulting ห้อง Buddhism อะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ เคยเห็นเหมือนกัน
ไปจนถึงบทความบ้านเราอย่าง Jobs D หรือสนุก ก็มีพูดถึงเรื่องวิกฤตวัย 30 อะไรทำนองนี้
อืม
วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันหน่อยครับ แบบจะลองหยิบเอาภูมิปัญญาเก่าๆ จากนิทานอีสปเนี่ยมาส่องรวมกับข้อมูลจากงานวิจัยใหม่ๆ แล้วก็มุมมองทางศาสนาด้วย
น่าสนใจค่ะ
เพื่อจะหาแง่คิดดีๆสำหรับชีวิตกันดูซิว่าเรื่องเล่าโบราณโบราณเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตยุคนี้ได้ยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เริ่มจากนิทานคลาสสิกที่คุ้นเคยกันดี เรื่องหมากับเงา
ค่ะ
เรื่องมันก็ง่าย ๆเลย หมาตัวหนึ่งได้กระดูกชิ้นใหญ่มากำลังคาบข้ามสะพาน แล้วก็ก้มมองลงไปในน้
อืม
ำดันเห็นเงาตัวเองเข้า ก็คิดไปว่าเป็นหมาอีกตัวที่คาบกระดูกชิ้นแบบใหญ่กว่าของตัวเองอีก
อ๋อ เกิดความอยากได้
ใช่ ด้วยความโลภความอยากได้นี่แหละ เลยอ้าปากเห่าเลยกะจะแย่งกระดูกชิ้นนั้นมา ปรากฏว่า
กระดูกตัวเองก็หล่นน้ำไป
ถูกต้องครับ กระดูกที่คาบอยู่ก็หล่นตุ่มลงน้ำไปเลย จบข่าว อดทั้งของจริง อดทั้งของในเงา
โห เป็นบทเรียนเรื่องความโลภที่ชัดเจนมากเลยนะคะ หรือถ้าในทางพุทธศาสนาก็คือโลภะนั่นแหละค่ะ คือความอยากได้แบบไม่รู้จักพอ ซึ่งมันเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์จริง ๆ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ลุทโธอัตถัมนชานาตินะคะ ผู้โลภย่อมไม่เห็นประโยชน์ที่แท้จริง คือมองไม่เห็นคุณค่าจริง ๆ ว่าอะไรสำคัญกันแน่ แล้วที่น่าสนใจนะ งานวิจัยจากเนสปาเนี่ยเขาแยกให้เห็นเลยว่า ความโลภหรือ greed เนี่ย มันไม่ใช่แค่การนึกถึงประโยชน์ส่วนตัวหรือ self interest ธรรมดานะคะ
อ๋อ มันต่างกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือ greed มันคือความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ แบบไม่มีวันพอ ซึ่งบทความในอิสรานิวส์เขาก็เตือนไว้เหมือนกันว่า มันเป็นจุดอ่อนที่อันตรายมาก อาจจะนำไปสู่หายนะได้ง่าย ๆ เลย แล้วสิ่งที่งานวิจัย Netspa ค้นพบแล้วแบบ น่าคิดตามมาก ๆ เลยก็คือ เขาเจอว่าคนที่ถูกจัดว่ามีความโลภสูงเนี่ยนะ แม้บางทีอาจจะมีรายได้ครัวเรือนสูงกว่าคนอื่นจริง ๆ นะคะ แต่ว่าระดับความพึงพอใจในชีวิตหรือ life satisfaction นะคะ
ครับ
กลับต่ำลง ความสัมพันธ์ก็มักจะสั้นกว่าด้วย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีลูกน้อยลง
โหจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คือพูดง่ายๆก็คือต่อให้ความโลภมันอาจจะพาไปหาเงินได้มากขึ้นก็จริงแหละแต่มันกลับกัดกร่อนความสุขความสัมพันธ์ ซึ่งอันเนี้ยเป็นบทเรียนที่คนวัย 30 plus อาจจะต้องฉุกคิดเลยนะ เวลาเราเจอแรงกดดันรอบข้างหรือแม้แต่จากตัวเองที่แบบต้องมีมากขึ้น ต้องดีขึ้นตลอดเวลา
ฟังแล้วนึกถึงชีวิตจริงเลยครับ ความกลัวว่าจะไม่พอใช้อะไรแบบเนี้ยที่เจอในกระทู้ Reddit ห้อง Buddhism ก็มีคนพูดถึงบ่อยๆ
ค่ะ
หรือการเผลอเปรียบเทียบชีวิตเรากับเพื่อนในโซเชียลเนี่ย เรื่องความสำเร็จต่างๆ แบบที่ JobsDB ก็เคยเขียนถึง
ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบเนี่ยตัวดีเลย
มันก็ผลักให้เราอยากได้อยากมีไม่หยุดจนบางทีก็ตัดสินใจพลาดไปได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะ คล้ายๆ นิทานอีกเรื่องหนึ่งในเว็บ Isra News ที่เล่าถึงชายหนุ่มกับมะพร้าว ที่แบบอยากได้ของถูกลงเรื่อยๆ ต่อราคาไปเรื่อยจนคนขายไม่ขายให้
อ้าว แล้วยังไงต่อคะ
สุดท้ายก็เลยปีนขึ้นไปเก็บเองเลย ปรากฏว่าตกต้นมะพร้าวลงมาเจ็บตัวเสียทั้งเวลาเสียทั้งสุขภาพ แค่เพราะห้ามใจตัวเองไม่ได้เรื่องความอยากได้ของถูกนี่แหละ
โห นี่ก็โลภจนเสียเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ครับ แต่บางทีมันก็ไม่ใช่แค่ความโลภอย่างเดียวนะครับ มันมีการหลงผิด การมองอะไรผิดพลาดด้วย อย่างนิทานอีสปอีกเรื่องหนึ่งหมาป่ากับเงา
เออ เรื่องนี้ก็เคยได้ยินค่ะ
ครับ คือหมาป่าเนี่ยเห็นเงาตัวเองตอนเย็นๆ เงาในน้ำมันทอดยาวใช่ไหมครับ มันก็ดูใหญ่กว่าตัวจริงมากๆเลย
ค่ะ เงาตอนเย็นมันจะยาว
ก็เลยเหลิงเลยคิดว่า โห ตัวเองนี่มันเก่งกาจตัวใหญ่กว่าใครเพื่อน แม้กระทั่งสิงโตก็สู้ไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้
ๆ หลงตัวเองไปกับเงา
ใช่ครับ พอคิดแบบนั้นปุ๊บ หันไปอีกที สิงโตตัวจริงโผล่มาเลยตะปบทีเดียวก็จบข่าว
โธ่ น่าสงสาร แต่ก็สอนใจดีนะคะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การหลงเงาตัวเองของหมาป่าเนี่ย มันก็คล้ายๆกับการที่เราอาจจะหลงไปกับภาพลักษณ์บางอย่าง หรือประเมินตัวเองผิดพลาดไป
อืม ครับ
ซึ่งมันอาจจะคล้ายๆ กับความรู้สึกสับสน ไม่แน่ใจในเป้าหมายชีวิต หรือความไม่พอใจลึกๆ ในชีวิตช่วงวัย 30 plus ที่หลายคนไประบายใน All Adulting นั่นแหละค่ะ
ใช่ๆที่ถามว่าชีวิตมันมีแค่นี้เหรอ
ใช่ หรือคำถามคาใจแบบในบทความ JobsDB ว่าชีวิตมันมีแค่นี้จริง ๆ เหรอ บางทีเราถูกสังคมหรือตัวเองนี่แหละ กดดันว่าต้องทะเยอทะยาน ต้องมีเป้าหมายใหญ่ ๆ ตลอดเวลา
ครับ
แต่ลึกๆ แล้วเราอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ หรืออะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรา
แล้วเราควรจะทำยังไงดีครับทีนี้
ตรงนี้แหละค่ะ คือความสำคัญของการรู้จักตัวเอง ไม่ใช่แค่รู้ว่าอยากได้อะไร แต่อาจจะรวมถึงการรู้จักพอด้วย อย่างที่ท่านววชิระเมธีเคยพูดไว้ในอิสรานิวส์ค่ะ ว่าถ้าเราพอเป็นมันก็จะดีชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย
การรู้จักพอนี่เอง
ค่ะ หรือมุมมองจากเพื่อนๆใน Reddit ที่เขาแชร์กันว่า การใช้ชีวิตเรียบง่าย การหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว หรือการให้คุณค่ากับประสบการณ์ดีๆ เนี่ย มันก็เป็นเป้าหมายชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามกรอบความสำเร็จแบบเดิมๆ ที่สังคมวางไว้เสมอไปก็ได้
จริงด้วยครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำแนะนำดีๆ ในบทความสนุก ที่เขาแนะนำสำหรับคนวัย 30 plus เลยนะ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ลองหันมาดูแลสุขภาพจริง ๆ จัง ๆ มากขึ้น ให้เวลากับความสัมพันธ์ที่ดี ๆ ที่มันมีค่ากับเราจริงๆอะครับ แล้วก็เลิกเสียเวลากับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่าเรา แล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองในเรื่องที่เราสนใจจริง
ดีจังเลยค่ะ
ๆ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นการสร้างคุณค่าที่จับต้องได้จากข้างในตัวเราเองจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่การวิ่งตามเงาหรือภาพความสำเร็จที่คนอื่นบอกว่าดี
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็เหมือนโยนคำถามสำคัญกลับมาที่เรานะคะว่า แล้วนิยามความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับตัวเราเองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ตำแหน่งหน้าที่หรือตัวเลขในบัญชีธนาคารก็ได้ แต่อาจจะเป็นความสมดุล ความพอใจในสิ่งที่เรามี สุขภาพกายใจที่ดี หรือความสัมพันธ์ที่อบอุ่น หรืออย่างที่บทความ Israel News อ้างถึงแนวคิดทางจิตวิทยานะครับว่า การรู้จักให้อาจจะนำความสุขที่ยั่งยืนมาให้เรา มากกว่าการพยายามครอบครองอย่างไม่สิ้นสุดได้นะ
โหลึกซึ้งมากครับ การให้สรุปแล้วการเดินทางในชีวิตวัยผู้ใหญ่ โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างวัย 30 เนี่ย มันคือการค้นหาจุดสมดุลจริงๆนะคะ
ใช่ครับ สมดุลสำคัญมาก ความอยากได้ ความปรารถนา กับความพอใจในสิ่งที่มี ระหว่างแรงผลักดันที่ดี กับความโลภที่อาจจะทำร้ายเราได้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ การใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่ตามแรงกดดัน หรือภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมา หรือสังคมสร้างให้เราเชื่อ
อืม
เหมือนบทเรียนง่ายๆ แต่ลึกซึ้งจากนิทานอีสปที่เราคุยกันมานี่แหละครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดเล่น ๆ กันดูนะคะว่า นอกจากการพยายามรู้เท่าทัน ความโลภหรือไม่หลงไปกับภาพลวงตาต่างๆ แล้วเนี่ย มีการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อให้รู้สึกถึงความหมายหรือความพอใจในชีวิตได้มากขึ้น
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปผูกติดกับความสำเร็จใหญ่โตจากภายนอกเลยก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ อย่างการแบ่งปันเล็ก ๆ น้อย ๆ การฝึกสติ หรือแค่การหันมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวัน ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
และนี่คืออีกบทหนึ่งของชีวิตที่ถูกเล่าผ่านนิทาน ถ้าเรื่องเล่าวันนี้ทำให้คุณเงียบคิด หรืออมยิ้มเบาๆได้ ฝากกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ตอนถัดไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ